ชาวราศีเมษครับผม ก่อนจะเข้าเดือนพฤศจิกายนเราจะมาไล่เรียงตามวันต่างๆว่าแต่ละวันเนี่ยมีดาวไหนโคจรยังไงบ้างนะครับผม ไล่เรียงมาที่ ตั้งแต่ปลายเดือนตุลาเป็นต้นไปและกันดาวอังคารเจ้าเรือนตนุและมรณะกลับเข้าสู่ราศีพิจิก นะครับผมก็คือ กับเรือนตัวเองเนาะ จึงเท่ากับเมษเนี่ยจะกลับมามีพลังเต็มตัวอีกครั้งหนึ่งมีพลังในการทำงาน มีพลังในการต่อสู้ชีวิตนะครับผม ทีนี้ในเดือนพฤศจิกายนผมจะไล่ลำดับการโคจรของดาวเริ่มตั้งแต่วันที่4พฤศจิกายนดาวศุกร์นะครับผมกิเลสสมบัติให้ทายศุกร์เข้าสู่ภพเรือนปัตตนิผลของมันคือเปิดพลังมีคนช่วยเหลือมากขึ้นทั้งคนรักหุ้นส่วนคู่ค้าผู้หลักผู้ใหญ่เพศหญิงเข้ามาช่วยเกื้อหนุนนะเพราะภพที่เกี่ยวข้องก็คือจะเป็นภพปัตตนินั่นหมายถึงว่าคู่ครองหุ้นส่วนคนรักนะ ผลดีนะครับผมเรื่องงานต้องอาศัยความสัมพันธ์ ที่ดีขึ้นนะครับผมงานเริ่มขยับบางคนเนี่ยได้ดีลข้อเสนอใหม่ จากคนใกล้ตัวบางคนแนะนำงานอะไรมาให้นะ ทีนี้วันถัดไปวันที่10ดาวเกตมีการปรับเปลี่ยนยกย้ายเข้าสู่ภพเรือนตนุของชาวราศีเมษคือภพเรือนตัวตนดาวเกตเนี่ยเป็นพลังของจิตวิญญาณศรัทธาแรงผลักดันทางจิตใจที่สูงมากๆเลยนะครับผมเกตคือความลึกลับและแรงศักดิ์สิทธิ์นะ ผลของมันก็คือเมษจะเริ่มคิดอะไร ไม่เหมือนใครคิดนอกกรอบ สิ่งที่สำคัญก็คือมีเซนส์ จะแรงมากๆในช่วงนี้นะครับผมเพราะดาวเกตเป็นเรื่องของญาณหยั่งรู้ให้ทายเกตนะ ก็ บางคนอาจจะมีความฝันแม่นๆบางคนอาจจะฝันถึงคนที่เสียชีวิตไปแล้ว บางคนอาจจะฝันเห็นแรงบันดาลใจอะไรใหม่ๆอันนี้ก็ช่วยได้เหมือนกันนะหลังจากนั้นวันที่17เดือนพฤศจิกายนนะครับผมดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ภพเรือนราศีพิจิกในภพเรือนมรณะหมายถึงยังไง จุดของมันก็คือเป็นพลังการเปลี่ยนผ่านครั้งใหม่และครั้งใหญ่ที่สุดในรอบปีเลยนะ ผลของมันก็คือเรื่องที่ตกค้างเรื่องที่ตันเนี่ยจะเริ่มคลี่คลายโปรเจกต์งานต่างๆในที่ติดขัดเนี่ย หรือเรื่องที่คนเมษ รู้สึกว่ามันเป็น หอกข้างแคร่มันเป็นสนัก สลักหลังตัวเองเอาไว้ทำให้ไปข้างหน้าไม่ได้ก็จะมีการเข้าไปเคลียร์เช่นบางคนกับแฟนเคลียร์กันไม่ได้สักทีช่วงนี้ก็จะเคลียร์กันได้สักทีละว่าจะจบหรือจะไปกันแน่นะครับผม วันที่25ถึง26พฤศจิกายนดาวพุธเริ่มเคลื่อนในองศาราศีตุล ดาวพุธเนี่ยการเจรจาอ่อนหวานให้ทายพุธคำพูดสัญญาเอกสารคู่ค้าเริ่มชัดเจนนะ ผลดีก็คือ พูดคุยปิดดีลหรือเจรจาอะไรเนี่ยสำเร็จในเรื่องที่ค้างคาไว้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการดีลงานหรือเริ่มธุรกิจ คำเตือนนะครับ คำพูดเนี่ยต้องระมัดระวังมากๆเลยนะครับผมเพราะคำพูดจะเป็นจุดเปลี่ยนทำให้บวกได้และลบได้เหมือนกันนะเพราะว่าดาวพุธเป็นเรื่องของการเจรจา ถัดมาช่วงปลายเดือนวันที่ 28 เดือนพฤศจิกายนดาวศุกร์ย้ายเข้าภพเรือนราศีพิจิกในภพเรือนมรณะนั่นหมายถึงว่า เสน่ห์จากภายนอกจะเปลี่ยนเป็นแรง ดึงดูดแบบลึกลับ เพราะพิจิกก็เป็นความแบบลึกลับความทะมึนทะมึนหน่อยนะ จะมีเสน่ห์นะครับผม เหมาะกับการใช้เสน่ห์ในการเจรจาการสื่อสาร การเงินของสวยของงามนะครับผม แล้วก็ มีคำเตือนนิดหนึ่งก็คือดาวศุกร์ในภพมรณะเนี่ยจะมีเกณฑ์ที่จะมีรักซ่อนเร้น ทั้งตัวท่านเองแล้วก็คนรักของท่านด้วยนะความสัมพันธ์ที่ยังซับซ้อนคลุมเครือแก้ไขไม่ได้ สรุปภาพรวมเดือนพฤศจิกายนนี้ก็คือชาวลัคนาเมษเนี่ยเป็นพลังมรณะ ที่จะกลับมาพลิกชีวิตท่านนะครับผมเป็นพลังที่ต้องตัดสินใจเป็นจุดที่ต้องตัดสินใจจบ หรือจะไปกับความสัมพันธ์อย่างนี้ดีกว่าใช้คำพูดอย่างนี้เนาะ เมฆในเดือนนี้เป็นเหมือนนักรบที่ลุกจากขี้เถ้าแล้วอะเดิมมันมอดไหม้มาแล้วนะครับผมก็ ไฟจะกลับมาลุกโชนอีกครั้ง บางท่านก็เป็นไฟเย็นบางท่านก็เป็นไฟจริงนะครับ ไม่ต้องกลัวความเปลี่ยนแปลงนะครับทุกอย่างที่พังไปเนี่ยมันจะ กลับมาเปิดเส้นทางใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะชาวลัคนาราศีเมษนี่คือภาพรวมกว้างๆของคนที่เกิดลัคนาเมษยึดที่ลัคนาเป็นหลักดีกว่านะราศีก็แม่นอยู่เหมือนกันแหละแต่ว่าแม่นน้อยนะครับผมหรือบางท่านก็บอกว่าราศีแม่นกว่าลัคนาอันนี้ก็ไม่ติดดูอันไหนก็ได้ครับอันไหนตรงกว่าก็ดูอันนั้นแหละอันไหนพูดจาไม่ค่อยดีก็ไม่ต้องดูมันแค่นั้นเลยง่ายๆเพราะหลักเกณฑ์ของโหราศาสตร์ไทยคือการให้กำลังใจท่านนั่นแหละครับแต่ว่าบอกว่าอะไรมีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นเพราะเป็นหลักของสถิตินะครับผมโอเคก็ขอให้ ดาวอังคารคืนถิ่นนะครับผมพลังขุนศึกกลับมาครองบัลลังก์อีกครั้งครับผมชาวลัคนาราศีเมษคุณเป็นดวงเมืองคุณดวงดีเมืองก็ดีขอบคุณครับสวัสดีครับ